ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เราจะมาเจาะลึกในสิ่งที่แฟนๆ รถกระบะรอคอยกันอย่างเงียบๆนั่น ก็คือ Isuzu Pickup ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกเหมือน Isuzu กลับไปเริ่มต้นใหม่ ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนเพียงอย่างเดียว นั่นคือการสร้างรถกระบะที่แข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้น และประณีตมากขึ้น โดยไม่สูญเสีย ดี เอ็น เอ ของรถใช้งานหนักที่แบรนด์นี้เป็นที่ รู้จักตั้งแต่แรกเห็นรถกระบะคันนี้ก็สร้างความประทับใจได้อย่างมาก การออกแบบดูเฉียบคม และแข็งแกร่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าดุดัน และท่าทางที่บอกให้รู้ทันทีว่า ห้ารถคันนี้จริงจังกับงานหนักไม่ว่าจะเป็นบนถนนในเมือง หรือบนพื้นที่ขรุขระ ภายใต้ฝากระโปรงคาดว่า Isuzu Pickup ปี สองพันยี่สิบหก จะเน้นหนักไปที่ประสิทธิภาพ และความทนทาน Isuzu มีชื่อเสียงมา โดยตลอด ในด้านวิศวกรรมเครื่องยนต์ดีเซล และรุ่นนี้ก็ยกระดับชื่อเสียงนั้นไปอีกขั้นมีข่าวลือว่าเครื่องยนต์ จะให้แรงบิดที่แรงขึ้นในรอบต่ำ การเร่งความเร็วที่ราบรื่นขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ทางไกลการบรรทุกหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าคุณจะขนอุปกรณ์ลากรถพ่วงหรือแค่ขับไปตามทางหลวงรถกระบะคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้คุณรู้สึกสงบ และมั่นใจในทุกสถานการณ์ เมื่อก้าวเข้าไปข้างในคุณจะสังเกตเห็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ เมื่อเทียบกับรุ่นเก่าห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกทันสมัย และเน้นผู้ขับขี่มากขึ้นด้วยแผงหน้าปัดที่สะอาดตาหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น และวัสดุที่ได้รับการปรับปรุงทั่วทั้งคันความสะดวกสบายก็ไม่ถูกละเลยเช่นกันเบาะนั่งได้รับการออกแบบมาเพื่อการขับขี่เป็นเวลานาน และพื้นที่ภายในให้ความรู้สึกกว้างขวางและใช้งานได้จริงมากขึ้น พื้นที่เก็บของอัจฉริยะฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น และคุณสมบัติการเชื่อมต่อที่ได้รับการอัปเดตทำให้รถกระบะคันนี้ให้ความรู้สึกสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในครอบครัวเช่นเดียวกับการใช้งานเพื่อการทำงาน เมื่อพูดถึงความสามารถรถกระบะ Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวังโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรงการตั้งค่าระบบกันสะเทือน ที่ได้รับการปรับปรุง และระบบการยึดเกาะขั้นสูงช่วยให้รับมือกับสภาพที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดายการขับขี่แบบออฟโรดให้ความรู้สึกควบคุมได้ดียิ่งขึ้นในขณะที่การควบคุมบนถนนให้ความรู้สึกมั่นคงและคาดเดาได้มากขึ้นความปลอดภัยก็ก้าวไปอีกขั้น ด้วยคุณสมบัติช่วยเหลือผู้ขับขี่